สบายดีทุกคน มื้อนี้เป็นวันที่ 17 เดือน 4 ปี 2022 เนาะพ่อจ่อยสิกลับเวียงจันทน์ละเด้อหลังจากที่ <laughs> หากก็เป็นครั้งแรกที่ในชีวิตที่ว่าที่พักเวียงด้วย <laughs> เพราะว่าอันมาแต่วันที่ 31 เดือน 3 จนวันนี้วันที่ 17 เดือน 4 วันใช้เวลาอยู่ 18 มื้อในการอยู่ล้องชาน <laughs> ต้องขอบใจโควิดเนาะ
ถ้าบ่มีโควิดพ่อก็บ่มีโอกาสว่าซั่น
ถ้าบ่มีโควิดบ่ได้เป็นโควิดก็คือสิบ่ได้พักยาว ต้องขอบใจโควิดหลายๆที่ช่วย <laughs> อยู่บ้านธรรมดานี่ต้องมาห้องวันที่ 5 แล้วกลับนี่ต้องไปอยู่ประมาณวันที่ 14 15จึงค่อยได้มาบ้านนี่นะหากกมาสี่สองสามมื้อนี้แล้วก็สิได้กลับอีก <laughs> อันนี้ขอบใจโควิดยาวเลย <laughs> บ่เป็นอีกว่ายังว่าจะอยู่อีก
บ่เป็นแล้ว
อยู่ครั้งนี้สิได้อันออกเวียง <laughs> คือโดนเฮง มื้อนี้หลังจากมื้อนั้นเนาะหลังจากมื้อสิเมื่อมื้อสิเมื่อวันที่ 5หั่น
พรุ่งเช้ามันสิเมื่อ
ราคาเป็ดค่าเป็ดว่าสิเมื่อสุดท้ายเป็นโควิดบ่ได้เมื่อเอาเป็ดหันมากิน <laughs> แล้วก็ฆ่าเป็ดไปเป็ดมาจนสิหมดวันนี้สิฆ่าเป็ดอีกวันนี้ <laughs> ตลก เดี๋ยวเอาน้ำปลาไปเฮ็ดอันนั้นก่อน ไปเฮ็ดเลือดแปลงก่อนน้ำปลานี่ถ้าเป็นน้ำปลาที่พะรสนี่จะบ่เป็นเลยเฮ็ดเลือดแปลงนะต้องเป็นน้ำปลาปลาหมึกเท่านั้น ถึงจะเป็น ไป ต้องเป็นน้ำปลาที่ปลาตราปลาหมึก ต้องเอาน้ำปลาใส่แล้วก็ปาดเลือดก่อน เดี๋ยวเบิ่งเป็ดก่อนตัวเยอะตัวน้อย
2 โล 5
2 โล 5 2 โล 5กับ3สิ้นเลือด5 3เลย3 5
35
โอเค เดี๋ยวเอาเลือดแปลงก่อนเนาะ เอาน้ำไหมแม่
เออไปเดียวแม่เอานี่ก็
ใส่น้ำดื่ม เอาน้ำมืดละแม่
ย่างพออยู่ดอกเท่าเสิร์นถ้วยนั่น
นี่เราก็สิใส่น้ำห้าบ่วงเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วน้ำปลาอีกสามบ่วงเนาะ ใส่สูตร5 3เนาะ หนึ่ง สอง
ให้มันล้นเลยลูก
สามนี่ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวไปเอาเลือดเป็ดใส่ก่อนบัดนี้ นี่ทุกคนเลือดแปลงบ่ฮู้ว่าสิเป็นบ่น้องเพราะว่าเมื่อกี้น้องสายโทรมาเพราะว่าบ่เอามาก็ได้ว่าซั่นเอา <laughs> บ่เอาก็สิได้เอาไว้แหละคันน้องบ่เอา อันนี้นี่ขัวแล้วเนาะเป็ดนี่ประมาณนี้เนาะ <laughs> อันนี้คือเป็ดที่จะเอาไปให้น้องสายเนาะนี่ จักหน่อยเดี๋ยวพ่อจ้อยกะเมื่อละเดี๋ยวอู้กะขอตัวไปอาบน้ำล้างหน้าแต่งตัวก่อนเพราะว่ากับแม่สิออกไปตลาดพากันไปตัดสุดเนาะตุดสุดใหม่เพราะว่าอันวันที่22นี้สิมีงานดองอยู่ในบ้านก็เป็นคนฮักคนแพงอยู่ในบ้านนี่แหละ เราก็เลยต้องได้ไปตัดสุดใหม่เพื่อมานุ่งงานดองนะแม่เนาะ
แม่น
แต่ว่างานดองนี่ก็คือเป็นงานดองที่แบบ สาวลาวได้ผัวเป็นคนจีนทุกคน <laughs> บ่แม่นคนลาวนะเพิ่นบ่แม่นคนลาวผัวเพิ่นไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งว่าตอนพ่อจ้อยเมื่อเนาะจักโมงพ่อเมื่อ
เพราะว่า12 โมงเลยนี่
โอ้ เพราะว่าบ่อยากเมื่อตอนเช้าๆเมื่อยเนาะ
เมื่อยแล้วเมื่อแล้วเฮ้ยได้พักผ่อนนอนเลย
อืม
เพราะเป็นวันอาทิตย์แด้
โอเค โอเคบัดนี้นี่
เจ้าสองนึงมันเลยเฮีย
เกียมเมื่อแล้วเด้อพ่อจ้อย เอาตู้เมื่อให้น้องใส่ตู้เครื่อง
เอาเครื่องไป ซื้อตู้แต่พี่เมื่อ
จักอยู่พูนจักราคาเด้อกะย่านะซื้ออยู่พี่เมื่อ
เอาไว้ของท่านเออเจ้า
ได้บ่แม่
ได้
เอาไว้นักติ
มันบ่ได้หนัก
นี่
เออเอาตรงนี้ลงเอาทางนี้ลงเออลงมาที่แหละวาง
อาบน้ำแล้วก็เมื่อเลยวันนี้พอ
เพราะว่าคันมีลูกเป็กนั่งนำแล้วเข้าเนื้อหัน
กลับแล้ว
เพราะว่ามันเต็นมันย่อมันเป็นแป้งที่ซื้อก็มาวางไว้นี่ก็ดี
ยานแตกหันดอกแม่นเด้อ
แตกเนาะ เสื้อเฮาแม่ เอามาวางไว้นี่ก็ดีมีตรงแป๊กน้ำเจ้าทางนา
เอาไขตู้ออกเอาย่อเขา
เออ มา
โอ้มันบ่ได้ยากนะ
ยานมันแตก
ยามันแตกมันเป็นอะไรซื่อ
เขานี่เอา
เออร้อนอยู่
พอนบอก
ร้อน
โอเคเป็นเรื่องตู้รถนะ
เออ
เด้
เออ นี่ ไป ฮ่ามื้อนี้กับปีใหม่แล้วอะเนาะแล้วเมื่อวานนี้ เงียบ ผู้ใดก็คือสินอนพักผ่อน <laughs> เมื่อยแหง ยังบ่ทันกลับง่ายเอาเครื่องขึ้นไว้ซื่อ
ขึ้นมาเป็นพ่อจ้อยไปพ่อจ้อยห้อง งานเครื่องเมื่อละเด้อ ฝากเป็ดไปให้ลูกชายเด้ ซื้อตู้ไปให้ลูกชายเด้ <laughs> นุ่งเครื่องนุ่งของ เดินทาง ตอนนี้12 โมงปลาย
รอพูดจักโมงอ่ะ
ชี วิต มีภาระที่จะต้องได้ รับใช้เฮ็ดให้มันแล้ว
<laughs> เสื้อสิแล้วอีก2 ปี
จำเป็นแล้ว
<laughs>
เกิดเป็นมนุษย์นะ
ไปเบิ่งพ่อจ้อยขึ้นรถเลยนี่ซื้อมาค่าย ไปก่อนเด้อ เด็กเครื่องเท้าแป๊กที่ไปนำเก่าอยู่ฮันเด้
เอาขึ้นแป๊กเครื่องนะ
กินข้าวแล้วแป๊กเอ้ยแล้วละวะ
กินข้าววัดกินข้าววัดกินข้าวไหม
เออกินข้าวก่อน อันนี้ไว้นี่บอกไข่ตู่นี่ไว้นี่ไหมเป็ดนะ เพราะว่าบนทันเน่าทันพูดดอก
วางตีน
เออไว้นี่ก็ได้ ไปขึ้นรถ กลับบ้าน
เอาใส่เบื้อง
กลับไปเฮ็ดเวียกแป๊กมาไข่ด้านนี้ไข่ด้านเด็กก็ได้นะ
โอ้ที่นี่ครับ
ทางนั้นมันใส่เทือนึงละ
เจ้าก็สิกลับมาเหมือนกัน
บ้าบริการอยู่เฮือนปกติ
ตัวใหญ่ยัดลงตีนครับ
อันนั้นเอาตู้ไปให้ห้ามต้นนั่นน่ะ
เอาเป่าใหญ่นี่ใส่ก้อนแม่
บอสั้นก็ได้นะ
อันนี้อย่าลืมจอดให้อาซีด้วย
ไปแปลกอะไรเนี่ยมันนั่นไปทางหน้าพี่ระบบ เพื่อที่ไปนั่นไปนี่เออ ลูกกันนั่งทางหน้าพี่กับพ่อจ้อย เอาตัวนี้เข้า เออ ไปจี้กันไป โอ้ยเข้าระบบเปื้อนน่ะ เออคันดิ
นี่เหรอ
เดี๋ยวนะ
กวดเอกสารวัด
บุยผู้เดือทอดเจ้าดอก ไปลงใส่แปก
ลงเฮือนทำต้น
ว่าโทรหาเดี๋ยวเอาอันบ่
ไกลที่สุด
บ่เห็นเชื่อได้วัดค่อย
บัตรอันใด
วัดพนักงานค่อยนะ
บ่ได้เอาออกนะ
ใหญ่สุดนะ
บ่ได้เอาบัตรเอาอันเดียวออก
ไปเด้อ
ไปละเด้อ
จะไปสอบผมนะเขาก็บ่ได้ออกนะ
บ่ไอ้จอยอยู่นี่ก็บ่ได้ออกไอ้จอย ฮัดไว้เนี่ยนั่นตลอดแหละอยู่นี่นะ
สอบมันกระเป๋าสิ ลืมบัตรพนักงาน ดูอยู่ที่อยู่ข้างหลัง
<laughs> ลายลืบ ลายลืบบ่เห็น สัวที่ซอกเห็น ไป <coughs> ขึ้นรถบ๊ายบาย โชคดีเด้อ
เอาสบายไว้เด้
ทุกคนตอนนี้พ่อจ้อยก็ได้เดินทางกลับเวียงจันทน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะกะเรื่องการเล่าเรื่องชีวิตของพ่อจ้อยก็ได้ผลตอบรับค่อนข้างที่จะดีเลยเนาะเพราะว่าก็มีคน
เออ
FC หรือว่าหลายๆท่านเนาะมาคอมเมนต์ให้กำลังใจหลายแฮงทุกคนก็ย่องเป็นเสียงเดียวกันว่าพ่อจ้อยมีทัศนคติการเว้าอีหยังที่ดีอันใดประมาณนี้แหละอู้ก็ดีใจเนาะเห็นFC ที่คอมเมนต์มาแนวนั้นก็เห็นแล้วก็ดีใจแฮงเนาะก็ทุกคนอย่าฟ้าวน้อยใจเด้ออู้กำลังไล่ตอบคอมเมนต์อยู่เนาะตอนนี้ก็พ่อก็ได้กลับไปละพ่อบอกว่ามื้อเช้านี้บ่ทันเนาะมื้อเช้านี้พากันคาเวียกหลายก็เลยบ่ได้อัดคลิปเล่าเรื่อง EP 3ต่อเนาะแต่ว่ารอท่าเด้อทุกคนรอท่าพ่อจ้อยกลับมาแต่เวียงจันทน์ประมาณวันที่31ของเดือนนี้แหละประมาณวันที่1เนาะพ่อจ้อยจะกลับมาแล้วจังคอยติดตามคลิปชีวิตของพ่อจ้อยอีกเด้อว่าสิเป็นแบบใดเพราะว่าเรื่องราวของชีวิตของพ่อจ้อยหั้นมันหลายหลายอย่างอะทุกคนอันนี้ก็คือบางบ่อนก็คือเล่าข้ามลัดข้ามตอนไปเนาะแต่ว่ากะสิมีเรื่องราวหลายๆอย่างอยู่ดอกสิเอามานำเสนอแง่มุมมองชีวิตของพ่อจ้อยให้ทุกคนได้ฟังเนาะก็อยากเอามาแบ่งปันให้ฟังให้ฮู้กันซื่อๆว่าชีวิตพ่อจ้อยหั้นเป็นแนวนี้อันใดประมาณนี้เนาะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนแลงอยู่บ้านน้องอู้เนาะเป็นบรรยากาศตอนแลงอยู่บ้านน้องอู้กะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่แบบว่าเขาเริ่มสิเข้าฤดูฝนละหลังจากแล้วปีใหม่ลาวแล้วก็อากาศอันเดิมมันก็ค่อนข้างที่จะว่าเริ่มตอนแลงมาซ้ำนี้อากาศก็เริ่มบ่ฮ้อนละจะเย็นละแม่จันบอกว่าปีนี้หันตกมาปีนี้หันอากาศบ่ฮ้อนคือแต่ละปี ปีนี้หันธรรมดาแม่ว่า อันนี้ก็เป็นสวนเนาะพวกเรากำลังปลูกสลีเนาะทุกคนสตรอเบอรี่ก็เริ่มออกเดี๋ยวสิแม่เอาอันนั้นมาพันแม่ เอาอันยางมาพันแม่นี่สตรอเบอรี่ออกเด้อทุกคนนี่ขนาดอากาศฮ้อนอันนี้สตรอเบอรี่ยังออกนี่ เดี๋ยวสิแม่ปลูกอีกว่าแม่อินแค่เอาอันนี้เสียบก็ออกเนาะแม่เนาะ มันแตกแน่งทุกคนแล้วก็อันนี้ก็เป็นแม่จันปลูกสลีใส่เนาะแม่นหมดเลยนี่เห็นออกบ่นี่ อันนี้เป็นปลูกสลี
เพราะว่ายามนี้มันเป็นยามฝนแล้วเขา
ไอ้สลีกินเลยสลีเกลือไก่
ไอ้สลีเหนียวสลีแซ่บ
สลีกินเนาะปลูกไว้กิน มองนี่ก็เป็น เฮาพากันเสียหญ้าออกหมดอันนี้หอมอันนี้ก็ซื้อจะจงไว้กินเนาะบ่ได้นะอันนี้ยานางเดี๋ยวจะเก็บยานางไปเฮ็ดแกงนอแหละและอันนี้ก็เป็นอยู่ในอันนี้ <laughs> เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่ง มักมอนเนาะมักมอนเป็นเขาเจ้าหรือว่าเอิ้นอันใดภาษา อังกฤษเอิ้นมัมเบอรี่มัมเบอรี่ว่ะอันใดสักอย่างแต่ว่าบ้านน้องอู้เอิ้นมักมอนเนาะมักมอนซ่อนไฟ มื้อนี้ก็เป็นมื้อแล้วปีใหม่นะเพราะเมื่อวานนี้วันที่16วันที่16กะแล้วแต่เมื่อวานนี้แหละเมื่อวานนี้ก็บ่ได้ไปลิ้นใส่เมียงแต่ไปน้ำตาซื่อๆนี่ ดำเต็มเลยทุกคนพูด เห็นบ่ ดำหมดเลย เป็นสีดำหมดเลย นี่ ดำปึ๊ดปือ นี่ อันนี้ก็เริ่มดำหมดละอันนี้ นี่ อันนี้ก็ดำละ นี่ โอ้ยเฮีย เนี่ย นี่ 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 ปูหลายแหง บ่ค่อยมีคนมากิน นี่ทุกคน ปลา นี่ ซิมก่อน แซ่บ หวานเลย แล้วทุกคนคลิปนี้กะกูก็จะปิดคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วถ้าใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เด้อบ๊ายบาย